เพื่อระลึกถึงพระบารมีและพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สปริงกรุ๊ปได้จัดทำสมุดภาพเทิดพระเกียรติสรรเสริญพระบารมี รวมพระราชประวัติและพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่หาชมยาก ผ่านการร้อยเรียงเนื้อหาเป็น4ตอนสำคัญคือ เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง และตอนพิเศษ ยงยศยงศักดา มหาวชิราลงกรณ์
ชุดที่ 2 นี้เนี่ยจะจัดทำนะคะในส่วนที่เป็นหนังสือปกแข็งเล่มนี้เราจัดพิมพ์ด้วยกันทั้งหมด 50,000 ฉบับนะคะเราจัดทำทั้งหมด 2 ภาษานะคะภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเราอยากให้นอกจากที่คนไทยจะได้ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วเราก็อยากให้ชาวต่างชาติได้มีโอกาสเข้าถึงพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคนด้วย
เป็นภาพที่ยังไม่เคยถูกตีพิมพ์หรือเผยแผ่ไปทางสื่อไหนมาก่อน เพราะฉะนั้นประชาชนทั่วทั้งประเทศก็ไม่เคยมีโอกาส ได้เห็นบางภาพ ที่เราเก็บไว้ในฐานข้อมูล เก็บไว้ในห้องสมุดของเรา เพราะฉะนั้นภาพเหล่านี้ เมื่อถูกมาตีพิมพ์ ก็จะเป็นภาพที่แสนจะ ประทับใจ
เราก็จะแจกสมุดภาพในส่วนของชุดที่ 2 ไปยังสถานทูตไทยนะคะประเทศต่างๆนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีไปในหอสมุดนะคะประจำสถานศึกษาต่างๆทั่วทั้งประเทศแล้วก็ยังรวมถึงหน่วยงานราชการต่างๆค่ะทั่วทั้งประเทศด้วยค่ะ
เรามีความภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำหน้าที่ของเรา ทำสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ เพื่อมอบหมายให้คนไทยทั้งประเทศ ให้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เกี่ยวกับพระองค์ท่านครับ
สมุดภาพสรรเสริญพระบารมี ระลึกถึงพระบารมีและพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้